สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเช็คไข่เด้อค่ะ หลังจากที่เราเข้าตู้ตั้งแต่วันที่สิบห้า เราก็จะมาเปิดตู้แล้วนะคะ เราเอาเข้าประมาณสองอาทิตย์แล้วจ้ะ ล็อตแรกที่เราเอาเข้าตู้นะคะ ค่ะ ให้ชมนะคะ จ้ะ ทยอยเอาเข้า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีฟองอากาศจ้ะ ข้างล่างก็จะเป็นสีดำๆนะคะ ข้างล่างจะทึบ แต่บ่รู้ว่าในกล้องจะเห็นบ่ค่ะ นะคะ ข้างบนก็จะเป็นฟองอากาศ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไข่มีเชื้อด้วยเนี่ยพี่น้อง นี่ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นฟองอากาศ แล้วก็จะเป็นข้างล่างก็จะเป็นดำๆ เนี่ย ส่งมา โอ้ย หน่วยนี้แฮ่งดำคักจ้ะ มันสิเป็นชั้นแหมพี่น้อง เป็นฟองอากาศ แล้วก็เป็นใสๆ แล้วข้างใต้เป็นดำๆ เพราะว่าเราก็ยังบ่เคย อั่น เพาะเอง ชุดสามตัวน้อยน่ะ เรา อั่น ไปฝากเพิ่น ไปฝากเพิ่น อั่น เพาะ ไปฝากเพิ่นฟักจ้ะ เนี่ยค่ะ อู้ย อันนี้แฮ่งดำคักค่ะ ลักเบิ่งไข่ หน่วยนี้ก็ดำคัก อันที่สองชั้นนี่จ้ะ เอา ตู้ฮ้องละ อากาศบ่อันนั้น เพราะว่าถ้าเราส่องแล้วถ้าเราบ่ ถ้าส่องไข่แล้วมัน มัน มันบ่ใสฮอดทางก้นน่ะค่ะ แสดงว่ามันสิมีเชื้อ เนี่ยค่ะ ไข่เราที่เอาเข้าตู้